6. อสังกิยชาดก ว่าด้วยเมตตากรุณาทำให้ปลอดภัย พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า อสังกิโยมหิ คามัมหิ ดังนี้ ได้ยินว่า อุบาสกนั้นเป็นพระอริยสาวกผู้โสดาบันเดินทางไปกับกองเกวียนขบวนหนึ่ง ครั้นพ่อค้าเกวียนทั้งหลายปลดเกวียน ตั้งเพิงพักในที่ป่าตำบลหนึ่ง ก็เดินจงกรมอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง พวกโจร500กำหนดเวลาของตนแล้ว คบคิดกันว่า พวกเราจักปล้นที่พัก ต่างถือธนูและไม้พลองเป็นต้น พากันไปล้อมที่นั้นไว้ แม้อุบาสกนั้นก็คงเดินจงกรมอยู่นั่นเอง โจรทั้งหลายเห็นอุบาสกนั้นแล้วคิดว่า ผู้นี้ต้องเป็นยามเฝ้าที่พักแน่นอน คอยให้บุรุษผู้นี้หลับเสียก่อน พวกเราถึงจักปล้น เมื่อยังไม่อาจจู่โจม ก็ตั้งมั่นอยู่ในที่นั้นๆ แม้อุบาสกนั้นก็คงยังอธิษฐานเดินจงกรมอยู่นั่นเอง ทั้งในปฐมยาม มัชฌิมยาม และแม้ในปัจฉิมยาม จนถึงเวลารุ่งสว่าง พวกโจรไม่ได้โอกาส ก็ทิ้งก้อนหินและไม้พลองเป็นต้น ที่ต่างก็ถือกันมาแล้ว พากันหลบไป แม้อุบาสกกระทำกิจของตนสำเร็จแล้ว กลับมาสู่พระนครสาวัตถี เข้าเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ที่กำลังรักษาตน ก็เป็นผู้รักษาผู้อื่นด้วยหรือ พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ถูกละอุบาสก ผู้รักษาตนชื่อว่ารักษาผู้อื่น รักษาผู้อื่นก็ชื่อว่ารักษาตน นั่นแหละ อุบาสกนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว ข้าพระองค์เดินทางไปกับกองเกวียนขบวนหนึ่ง เดินจงกรมอยู่ที่โคนไม้ ด้วยคิดว่าจักรักษาตน กลายเป็นรักษาหมู่เกวียนทั้งหมดไว้แล้ว พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนอุบาสก แม้ในครั้งก่อน บัณฑิตทั้งหลายรักษาตนอยู่ เป็นอันรักษาผู้อื่นด้วย ดังนี้ แล้วทูลอาราธนา ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เกิดในสกุลพราหมณ์ เจริญวัยแล้ว เห็นโทษในกาม จึงบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ มาสู่ชนบทเพื่อต้องการเสพรสเปรี้ยวรสเค็มบ้าง เมื่อท่องเที่ยวไปตามชนบท เดินทางไปกับกองเกวียนขบวนหนึ่ง เมื่อขบวนเกวียนพักที่ป่าแห่งหนึ่ง ก็ยับยั้งอยู่ด้วยความสุขเกิดแต่ฌาน ไม่ห่างกองเกวียน จงกรมอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่งแล้วยืนอยู่ ครั้งนั้นพวกโจร500พากันมาด้วยคิดว่าจักปล้นหมู่เกวียนในเวลาที่กินข้าวเย็นแล้วโอบล้อมไว้พวกโจรเหล่านั้นเห็นพระดาบสคิดว่าถ้าพระดาบสนี้จักเห็นพวกเราคงบอกชาวเกวียนเป็นแน่ต่อเวลาท่านหลับพวกเราค่อยปล้นกันเถิดแล้วพากันตั้งมั่นอยู่ณที่นั้นเองฝ่ายพระดาบสคงเดินไปมาอยู่เรื่อยๆตลอดคืนพวกโจรไม่ได้โอกาสก็พากันทิ้งไม้พลองและก้อนหินที่ถือกันมาตะโกนบอกชาวเกวียนว่าชาวเกวียนผู้เจริญถ้าดาบสผู้ที่เดินไปมาอยู่ที่โคนต้นไม้องค์นี้ไม่มีในวันนี้แล้วพวกท่านทุกคนจักต้องประสบการปล้นอย่างขนาดใหญ่เป็นแน่พรุ่งนี้พวกท่านควรกระทำสักการะใหญ่แด่พระดาบสดังนี้แล้วพากันหลีกไป ครั้นสว่างแจ้งแล้วพวกกองเกวียนเห็นไม้พลองและก้อนหินเป็นต้นที่พวกโจรพากันทิ้งไว้ต่างกลัวพากันไปสำนักพระโพธิสัตว์ถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญพระคุณเจ้าเห็นพวกโจรหรือ พระโพธิสัตว์ตอบว่า ผู้มีอายุทั้งหลายเราเห็น พวกกองเกวียนถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญพระคุณเจ้าเห็นโจรมีประมาณเท่านี้ไม่มีความกลัวความหวาดหวั่นเกิดขึ้นเลยหรือขอรับ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายความกลัวความครั่นคร้ามเพราะเห็นพวกโจรมีเฉพาะแก่คนมีทรัพย์แต่อาตมาเป็นผู้ไร้ทรัพย์จักต้องกลัวทำไมเพราะเมื่ออาตมาอยู่ในบ้านก็ดีในป่าก็ดีความกลัวหรือความครั่นคร้ามไม่มีทั้งนั้น เมื่อจะแสดงธรรมแก่คนเหล่านั้นกล่าวคาถานี้ความว่า เราไม่ต้องระแวงในบ้านเราไม่มีภัยในป่าเรามุ่งก้าวขึ้นสู่ทางตรงด้วยความเมตตาและกรุณาดังนี้ อีกในหนึ่งด้วยบทนั้นพระดาบสแสดงว่าเพราะความเป็นผู้ศีลบริสุทธิ์จึงชื่อว่าก้าวขึ้นสู่ทางตรงอันเว้นแล้วจากความคดด้วยกาย วาจา ใจอันได้แก่ทางไปสู่พรหมโลกดังนี้แล้วแสดงความยิ่งไปกว่านั้นว่าเพราะดำรงมั่นในเมตตาและกรุณาชื่อว่าก้าวขึ้นสู่ทางตรงคือทางไปพรหมโลก อธิบายว่าธรรมทั้งหลายมีเมตตาและกรุณาเป็นต้นชื่อว่าเป็นทางตรงเพราะผู้ที่มีฌานไม่เสื่อมเป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่หมายได้โดยถ่ายเดียว พระโพธิสัตว์ครั้นแสดงธรรมด้วยคาถานี้ด้วยประการฉนี้อันมนุษย์เหล่านั้นผู้มีใจยินดีแล้วสักการะบูชาแล้วเจริญพรหมวิหารสี่ตลอดชีพไปเกิดในพรหมโลกแล้ว พระบรมศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า ชาวเกวียนในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนพระดาบสมาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล